สีสีวันนี้เป็นวันดี ขอให้เจริญสีสุขสวัสดิ์ ตั้งใจปฏิบัติ นมัสการพระจิตสี ยอกรขึ้นเหนือเกล้า พระบาทตู้บุษรี คุณพระปกเกสี ทุกค่ำเช้าเราราย หนึ่งข้าจะไหว้
พระลงโทษนะ
พระอินทร์สวน
พระลงโทษ
พระนารายณ์ ไหว้เทวดาทั้งหลาย ไหว้บิดาและ
ลองพูดด้วยดิพูดด้วย
ไม่เป็นไรลูกไหว้พระเถอะลูกเอ้ย
มารดา ไหว้ครูและอาจารย์
อ๋อไม่ได้ไหว้เราอ่ะ
ที่ท่านได้สั่งสอนมา
พระจะลงโทษด้วย
คุณครูจะรักษา
ดูนู่น
ขอให้ข้าอยู่เย็นเป็นสุข
ไปตะโกนมาแย่ง
สีสีวันนี้เป็นวันดี ขอให้เจริญสีสุขสวัสดิ์ ตั้งใจปฏิบัตินมัสการพระจิตสี ยอกรขึ้นเหนือเกล้า พระบาทเต้วดุษฎี คุณพระปกเกสีทุกค่ำเช้า ตระสันนิบาต
ทำไมไม่มาเมื่อคืนมาอะไรแบบเนี้ย
เหี้ยคนกับวิดีโอไม่ได้สอง
จริงๆตอนนั่งอยู่เฉยๆไม่ถ่ายนะตอนกินเนี่ยมากินถ่ายตอนกินเนี่ย
เนี่ยเขารู้
เนี่ยรู้เลยกินหมดแล้วเนี่ย
รู้เลยว่ากลัวอะไรมากินบ้าง
มันต้องใช้หนังอะเนาะ
พี่ว่าคนตายไม่น่าเชื่อหรอก ตายต้องปีสองปี
เกลียดตากล้องว่ะ
อายุวันโนสุขังพลังขอให้เจริญเจริญจริงๆ
อะสงกรานต์
แค่สงกรานต์แล้วครับปู่
สงกรานต์
โอ้ อายุวันโนสุขังพลังให้เจริญเจริญลูกนะให้ร่ำให้รวยมากๆ อายุวันโนสุขังพลังให้เจริญเจริญนะครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ
เอาอะไรก่อน
อายุวันโนสุขัง
ไหนก็มาครบแล้วปู่ ครับ
จะอะไรกูจะอะไรอีก จะไปค้าไม่ดีกูเนี่ยกูเนี่ย
ไอ้วันเอาถุงใส่ไอ้นั่นดิ
ขออ่าน
ถาดไม่เอาเอาออกไป
ถือวัดมา
เอาทั้งสองอย่างนะ